คลิปนี้ชวนพวกเรามาพิจารณาดูข้อความที่ปรากฏในภาพนี้ที่บอกว่าเท้งยอมรับนัดคุยจุลพันธ์ขอชะลอยื่นซักฟอก รอแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระสามก่อน ผมอยากจะชวนพวกเรามาวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพูดไว้ตรงนี้มันเป็นอะไรระหว่าง ล๊อบบี้ ระหว่างเจรจาต่อรองระหว่างดิวหรือว่า dealer ครับผมชวนพวกเรามาวิเคราะห์ในสามเรื่องนี้หลักๆแต่บอกก่อนว่าที่จะพูดต่อไปนี้เป็นมุมมองของผมนะครับท่านใดจะมีความเห็นต่างจากนี้ก็ไม่ว่ากันหรือว่ามีเหตุผลที่ดีกว่าที่ผมนำเสนอไว้ก็แลกเปลี่ยนกันมานะครับจากข้อความทั้งสามข้อความนั้นที่บอกว่ามีเรื่องการเจรจาต่อรองมีการ ดีลหรือว่า dealer แล้วก็มีการเรื่องล็อบบี้ผมให้ความสำคัญหรือว่าน้ำหนักไปที่เรื่องล็อบบี้มากกว่าครับทำไมผมจึงให้ความสำคัญเรื่องคำว่าล็อบบี้ครับก็เพราะว่ามันมีข้อความที่บอกว่ารอแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระสามก่อนคำว่ารอแก้ไขนั้นก็คงจะต้องมีเงื่อนไข มีข้อต่อรองไป เจรจาไปยื่นกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับส่วนการเจรจาต่อรองหรือว่าเงื่อนไขผลประโยชน์ที่จะแลกให้กับกันและกันนั้นจะเป็นอะไรผมไม่ทราบ ถ้าคิดเล่นๆก็อาจจะเป็นประมาณว่า ถ้าให้รัฐธรรมนูญผ่านวาระสามก่อนพรรคประชาชนจะโหวต จะโหวตไม่ไว้วางใจอนุทินชาญวีรกุลหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อคิดเห็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้อันนั้นมันจะน่าจะเป็น ข้อต่อรองหรือว่า ผลประโยชน์หรือว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่พรรคประชาชนอาจจะเสนอให้ผมใช้คำว่าอาจจะเสนอให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ แต่ในส่วนลึกของผมแล้วผมอยากจะให้พรรคฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจไปเลยครับรอดูว่าพรรคฝ่ายค้านทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงนั้นจะโหวตไว้วางใจหรือว่าไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวตึงของพรรคประชาชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรังสิมันต์โรมหรือว่าใครๆอื่นก็ออกมาบ่นในลักษณะที่ว่ามีเทารัฐบาลมีเทาหรือว่ามีลักษณะเทาๆนั่นแหละครับถึงขั้นไปคิดเป็นแคมเปญหาเสียงสมัยหน้าว่ามีเราไม่มีเทาการที่ พรรคประชาชนระบุว่ามีเทาขนาดนี้แล้วจะอภิปรายไม่ไว้วางใจและจะโหวตสนับสนุนอนุทินชาญวีรกุลนั้นผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่คำว่าเทาจะตกหล่นหรือว่าทิ้งไปตอนไหนลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น